ขอบคุณค่ะนะคะ
มาถึงลำดับต่อไปแล้วดีเจต้นอ้อครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็น
ครับ A10 ครับ
ใช่ค่ะ A10 นะคะน้องเอกรัตน์เมฆสุขใสหรือว่าน้องคิวของเรานั่นเองค่ะ
น้องคิวนะฮะโอ้โหทำไมเสียง
นะ อันนี้เขาบอกว่าเสียงกรี๊ดดังมากๆเลย
อันนี้
มีแฟนคลับมาเองเหรอคะ
แฟนคลับมาเองใช่ไหม
สวัสดีครับ
เนี่ย
แฟนคลับใช่ไหมฮะ
ตามกรีดเล่นๆครับ
โอ้โห นี่ขนาด
นี่ต้องบอ
<laughs>
เล่นๆนี่เล่นๆนะเล่นๆนะ
กว่า ต้องบอกว่าเพลงนะคะที่เขานำมาร้องวันนี้
ครับ
รู้ไหมคะศิลปินที่เขานำมาร้องเป็นศิลปินของใคร
คนนี้ผมชอบเสียงเขานะ
ค่ะ
พี่เบนชลาทิศ
ครับผม
ใช่ ดูจากรูปร่างแล้วได้อยู่
ได้อยู่
<laughs> แล้วเพลงนะคะที่จะมา แหมให้เราได้ฟังกันวันนี้นะคะเพลงนี้จากคนผิดหวังนั่นเอง
ครับ
นะเรามาฟังว่าคนผิดหวังคนนี้เขาจะมีเสียงและอารมณ์แบบไหน เชิญแล้วกันนะคะ
น้องคิว A10 ครับ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้เธอฟังเพลงนี้และในตอนนี้เธอก็สงสัย ว่านี่เสียงใคร เธอฟังแล้วเธออยากจะรู้ว่าในเพลงนี้มีคนคนนั้น เขาร้องให้ใคร เพลงที่พรังพรูแต่ความรัก เสียงที่ร้องระบายจากข้างใน ขอให้เธอหลับตา หลับฟังก่อน นับตั้งแต่วันนั้นที่คนคนนั้นเขาได้มาพบ เธอ ที่เขาเฝ้ารอ เขาก็รู้ดีคนอย่างเขาคงไม่มีหวังที่จะมาขอ ให้เธอได้รับฟัง เพราะชีวิตที่ต่างกันนั้น เหมือนเป็นกำแพงกันให้หัวใจไม่ได้พบกัน สักที และให้เพลงนี้นั้นแทนความรักที่เขามีไว้ให้เธอ รักที่ต้องปิด ไม่กล้าจะเปิด แม้แต่ในวันเวลาที่ได้เจอ และให้เพลงนี้เป็นตัวแทนความรักของชีวิตที่ผิดหวังอยู่เสมอแค่ เพลงเพลงหนึ่งแค่เพลงเพลงเดียวอยากจะขออีกเขาได้ร้องเพลง บอกรักเธอ ถึงตอนนี้ถ้าเธอฟังแล้วในใจเธอนั้นยังคงสงสัย ว่าเขาหมายถึงใคร เขาจะขอโอกาสอีกครั้งเพียงแค่สักครั้งเดียวจะได้ไหม ช่วยฟังอีกสักที เขาจะพูดทุกอย่างที่คิด ทุกอย่างที่หัวใจเขามี ระบาย ข้างใน ให้ฟัง และเพลงเพลงนี้นั้นแทนความรักที่เขามีไว้ให้เธอ รักที่ต้องปิด ไม่กล้าจะเปิด แม้แต่ในวันเวลาที่ได้เจอ และให้เพลงนี้เป็นตัวแทนความรักของชีวิตที่ผิดหวังอยู่เสมอ แค่เพลงเพลงหนึ่งแค่เพลงเพลงเดียวอยากจะขออีกเขาได้ร้องเพลงบอกรักเธอ คงมีเพียงแค่เท่านั้นที่พอจะยังในหัวใจอยู่เสมอ แม้ มันจะนานสักเท่าไรเขาคงเป็นได้แค่คนแอบรักเธอ No. และเพลงเพลงนี้ นั้นเป็นความรัก ที่เขา และเพลงเพลงนี้นั้นแทนความรักที่เขามีไว้ให้เธอ รักที่ต้องปิดไม่กล้าจะเปิด แม้แต่ในวันเวลาที่ได้เจอ และให้เพลงนี้เป็นตัวแทนความรักของชีวิตที่ผิดหวังอยู่เสมอ แค่เพลงเพลงหนึ่งแค่เพลงเพลงเดียวอยากจะขอให้เขาได้ร้องเพลง แค่เพลงเพลงหนึ่ง แค่เพลง แค่เพลงเพลงเดียวอยากจะขอ ให้ฉันได้ร้องเพลง บอกรักเธอ
โอ้โห เสียงปรบมือเกรียวกราวมากเลยนะคะสำหรับ A10 ของเราค่ะ น้องคิวนั่นเอง โอ้โห เป็นไงคะ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เป็นไงเป็นไงบ้างนะฮะพลังเสียงนี่ตอนแรกมีไฟแลบออกมาด้วยตอนแรกตอน
เห็นว่าบอกแล้วว่าเวทีแห่งนี้
นะฮะ
ไฟแลบกันเลยทีเดียวตอนนี้นะคะเพิ่งจะท่านที่3เอง
ไฟแลบกันเลยทีเดียวนะครับ ครับ
ค่ะ
พร้อมจะฟังคอมเมนต์จากท่านกรรมการยัง
ครับผม
โอ้โห
รับดอกไม้
โอ้โห
พร้อมแล้วครับ
ก่อนก็ได้นะ แฟนคลับมาเองนะฮะ
ใช่นะ
แฟนคลับซาเล้งมาอ๋อไม่ใช่แฟนคลับแฟนคลับ
นะคะ
นะครับ
ทีนี้นะคะก็คงจะเป็นหน้าที่ของท่าน commentator แล้วล่ะนะคะที่จะคอมเมนต์นะคะสำหรับน้องคิวนั่นเอง
ครับ คิว นะครับเริ่มต้นที่พี่ปังเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับน้องคิวถูกแล้วฮะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อถูกแล้วนะ ต้องบอกว่าน้องคิวเนี่ยนะเป็นคนที่มีพลังงานมหาศาลมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเปล่งเสียงหรือการถ่ายทอดลมอากาศเนื้อเสียงต่างๆแข็งแรงมากๆแล้วก็ดูมั่นใจสุดๆมั่นใจจนพี่เริ่มไม่กล้าจะคอมเมนต์แล้วว่า สิ่งที่พี่คิดเนี่ยถูกหรือเปล่า
ครับ
นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า เรียนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเรียน
เรียน
ทฤษฎีดนตรีครับ
นี่เรียนดนตรีด้วย
เรียนดนตรีครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะ เป็นอย่างนี้ครับเอางี้ ในฐานะที่เป็นครู พี่เนี่ยไม่ได้เป็นครูแต่พี่เนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านดนตรีสิ่งที่พี่คอมเมนต์เนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่พี่ขอบอกว่า เพลงเพลงนี้ มันมีช่วงหนึ่งอะที่มันเป็นโน้ตบลูส์ นะครับ ซึ่ง พี่คิดว่าสิ่งที่คิวถ่ายทอดออกมาเนี่ย นอกจากมัน ไม่ค่อยเป็นบลูส์แล้วเนี่ยมันอาจจะมีแบบมีบางส่วนที่มันเป็นความไม่ตรงของโน้ตด้วยนะครับแต่บางส่วนเนี่ย ถูกต้องตรงนะครับแต่ในขณะเดียวกันที่เราได้แบบมีพลังเยอะอะบางครั้งพลังเราใช้พี่ว่าใช้มากจนเราควบคุม เสียงของเราเองไม่ได้นะครับทำให้เรา มีอาการเพี้ยนแกว่งเชื่อไหม ช่วงแรกของเพลงเนี่ย พี่ไม่แน่ใจเลยว่าหูพี่ไม่ดีหรือว่าน้องคิวร้องไม่ตรงนะครับแต่พอพี่ฟังไปสักแป๊บหนึ่งพี่รู้แล้วว่า มันค่อนข้างจะมาตรงประมาณสัก หลังจากผ่านไป 30% แล้วเนี่ยเราจะจับได้ เรียนเครื่องหลักอะไรครับเครื่องดนตรีหลักที่เรียน
เปียโนครับ
เปียโนใช่ไหมครับโอ้จริงๆเปียโนเนี่ยเป็นหัวใจเลยนะของการเป็นนักร้องนะครับผมพี่ว่า ความสามารถที่เรามีนะครับความตั้งใจที่เรามี ความมั่นใจที่เรามีทฤษฎีต่างๆที่เรามีพี่ว่าเราต้องฝึกฝนอีกสักนิดนึงอ่ะสุดยอดขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับไปต่อกันที่พี่สุเมธเลย
ขอบคุณสำหรับพี่ปัง
นะครับ
ค่ะ
ครับผม คิวโดยสไตล์การร้องพี่ชอบเพราะว่ามันมั่นใจแล้วว่า มันมีวิธีมันไม่เหมือนปล่อยเสียงมันเหมือนยิงโครมเลยยิงยิงแต่ทีเนี้ยเราต้องฝึกยิงให้แม่นเพราะจุดที่เราลงไปเนี่ยมันไม่โดนเป้าเป๊ะมันเฉไปแค่ไม่กี่องศาน่ะในแต่ละโน้ตน่ะซึ่งเพลงนี้มันมีโน้ตครึ่งเสียงครึ่งเสียงเยอะ นะฮะและโดยสไตล์พี่ว่ามันไม่คิวไม่เหมาะกับการมาประกวดร้องเพลง คิวเหมาะกับการสร้างวง เหมาะกับการที่จะรวมพรรคพวกเพื่อนฝูงแล้วทำเพลงของตัวเองและสร้างวงมากกว่าเพราะว่าโดยวิธีคิดวิธีทำเนี่ย มันแตกต่างจากนักร้องประกวดปกติเขา นะฮะและความเป็นตัวของตัวเองนี่อย่าทิ้งนะมันดีแค่ไปปรับปรุงเรื่องโน้ตนิดๆหน่อยๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่กับดนตรีอยู่แล้วพี่ไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าอยากเอาเร็วๆเครื่องเป่าก็เหมาะเครื่องเป่าอย่างพวกแซกพวกอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราหูเรา
ครับผม
มันต่อกันอะปากกับหูมันต่อกันมันจะถึงมันจะปี๊ดเลยเวลาเรายิงเนี่ยเราจะยิงแม่นมากขึ้นเพราะว่าเปียโนนี่มันเป็นอะไรที่อยู่ห่าง จากหูมากแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับเครื่องเป่าเนี่ยเราแค่นึกมันก็ออกมาเป็นเสียงนั้นเลยมันจะแทบจะไม่ต้องมาคิดเลยว่าจะต้อง มันปล่อยก็โดนเลยอย่างเงี้ยนะฮะโดยสไตล์พี่ชอบนะจริงๆ
ขอบคุณครับ
อันนี้ ไม่ได้แบบเห็นว่ามีพรรคพวกเยอะแล้วกลัวโดนยำนะไม่ใช่นะ
ครับผม
นะฮะความมั่นใจการปล่อยคำเนี่ยแล้วก็เพลงนี้มันยากที่จะร้องให้ฟังดูดี มันยากจริงๆนะ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณสำหรับพี่สุเมธด้วยนะคะ
ครับ มาถึงครูอ้วนแล้วแหละครับนั่งยิ้มอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับครูคิว
สวัสดีครับครูอ้วน
ครูคิวมี คนมาเชียร์เยอะไหม เยอะใช่ไหม โอเค งั้นวันนี้ก็ฝากมาจากพี่ปัง
ครับ
พี่ปังบอกว่าหมดเวลาแล้วมาสักครู่ บอกว่าฝากครูคิว เอาเทปวันนี้ที่ร้องจบไป ไปเปิดฟังแล้วเล่นเปียโนคลอไปด้วย นะ เราจะได้
ในฐานะที่เป็นครู
ครับผม
สอนดนตรีนิดหนึ่งนะจะได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่พี่พูดนะครับผมบางทีพี่อาจจะพูดผิดก็ได้
ครับผม
แต่มันมีสิ่งหนึ่งไงพี่ปัง
ลองดู เป็นไงครับ
ที่ คือตอนนี้เราสามคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเกรงในการคอมเมนต์ครูคิวนะ เพราะครูคิวมีลูกศิษย์มีเพื่อนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะมีความเข้าใจเพื่อจะได้ไปถึงเพื่อนๆของครูคิวด้วยนะก็คือว่าวันนี้ครูคิว จัดเต็มไง ใช่ป่ะมีความสุขมีความมั่นใจอยากที่จะให้เวทีวันนี้สนุกอ่ะใช่ไหมคะให้ทุกคนมาแล้วแบบว่าสนุกไปกับครูคิวด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเพลงนี้มันเป็นเพลงที่
กะเพราครับกะเพรา
ผัดกะเพราใช่ไหมฮะร้านไหนเฉลยออกมาสักครับร้านไหนกำลังผัดกะเพราอยู่
ก่อนผัดกะเพรามี
ครับ
ข้าวคลุกกะปินะถ้าเดาไม่ผิด
อ๋อมีด้วย มาด้วยนะครับ
ขอโทษนะคะเมื่อกี้
ยั่วน้ำลายมาก
ไม่ได้จำจริงนะ action เฉยๆเป็นว่า โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้พูดแล้วภาพรวมทั้งหมดเนี่ยภาพรวมคือเห็นสิ่งที่เห็นบนเวทีสุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงมันเป็น entertainer ที่แบบสมบูรณ์แบบมาก
ครับ
แต่การร้องทั้งหมดต้องไป ปรับนะคะเพราะว่าในการร้องบลูส์หรือการร้องในแนวของพวก R&B อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวโน้ตที่มันจะต้องเกิดการสรรสร้างขึ้นมาแล้วมันต้องเป็นทางของดนตรีที่เราต้องแทรกเข้าไปอยู่ในคอร์ด นะแล้วก็ถ้าเป็นพี่เบนเองเนี่ย บอกเลยว่าพวกเราเวลาที่ทำงานกับพี่เบนเองเราก็เครียดเหมือนกันเพราะพี่เบนเป็นคนเป๊ะโน้ตมากเวลาเขาร้องปั๊บเนี่ยเขามีเสียงของเขาอยู่ในหัว แล้วเขาถึงจะร้องออกมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณทำออกมานั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราขอชื่นชมในภาพบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะ
จาก Amarin Prince and Princess มีอะไรจะบอกน้องคิวไหมครับ
ค่ะสำหรับพี่คิวนะคะ
ครับ
ก็แนวนี้นะคะสำหรับพวกเราที่มา ฟังการประกวดในวันนี้นะคะเป็นแนวที่แปลกแล้วก็ดีมากๆนะคะ พวกเรารู้สึกว่า แนวนี้ก็มีด้วยแล้วก็เพราะด้วยนะคะแล้วพี่คิวใส่พลังมาเต็มที่มาก ยังไงก็ขอให้พี่คิวโชคดีในเวทีนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับน้องคิว A10 คร
ขอับคุณมากคร
บ
ขอเสียงปรบมือัดังๆค่ะ
บ